ช็อกโกแลตซีสต์นะครับเป็นโรคที่เจอพบได้บ่อยมากในสตรีเกือบทุกคนนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งของคนไข้ที่มาพบแพทย์ด้วยปัญหาเรื่องของมีบุตรยากเนี่ย จะเป็นช็อกโกแลตซีสต์คราวนี้คำถามว่าช็อกโกแลตซีสต์คืออะไร ถ้าเอาศัพท์ทางการแพทย์เลยเนี่ยช็อกโกแลตซีสต์จะมีชื่อเรียกว่า endometriosis นะครับเป็นการสะสมของเซลล์ที่มีลักษณะคล้ายกับประจำเดือนอยู่ตามที่ต่างๆ นอกมดลูก หรือบางครั้งเนี่ยเรามักจะพูดง่ายๆว่าก็คือประจำเดือนนั่นแหละที่มันสะสมอยู่ตามผนังในช่องท้องสิ่งเหล่านี้จะทำให้รบกวนการตกไข่รวมถึงรบกวนการปฏิสนธิและทำให้คนไข้มีอาการปวดท้องมากทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากได้สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของช็อกโกแลตซีสต์นะครับอาจจะมาเจอแพทย์ด้วยเรื่องว่าปวดระดูมากนะครับหรือบางคนก็ มาด้วยเรื่องปัญหามีบุตรยาก หรือบางท่านก็มาพบแพทย์ด้วยเรื่องว่าคลำก้อนได้ที่ท้องน้อย ไม่ว่าท่านจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเข้าพบแพทย์เพื่อรับคำปรึกษาและให้การรักษาอย่างถูกต้องได้ สำหรับการรักษาของช็อกโกแลตซีสต์นี้ขึ้นอยู่กับว่าอาการเด่นๆของ ผู้ที่มาปรึกษานี้มาด้วยเรื่องอะไรนะครับและรวมถึงขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค ถ้าความรุนแรงของโรคเป็นมาก มีอาการปวดมาก หรือมีก้อนที่มีขนาดใหญ่มาก การรักษาหลักจะคือการผ่าตัดด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ ซึ่งทางคลินิกมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่สามารถที่จะให้การรักษาโดยการผ่าตัดผ่านกล้องได้ การรักษาที่สำคัญ ก็คือเราจะต้องวางแผนที่จะผ่าตัด ให้จบภายในครั้งเดียว เพื่อที่เป็นประโยชน์สำหรับตัวคนไข้เองนะครับ ทั้งประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่าย รวมถึงทำให้สามารถที่จะมีบุตรง่ายขึ้น แน่นอนครับช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้มีบุตรยาก ดังที่ได้เรียนไว้ตอนต้นนะครับทำให้การตกไข่เนี่ยผิดปกติ รวมถึงเกิดการปฏิสนธิได้น้อยลงนะครับ นอกจากนี้ตัวอ่อนจะมีการพัฒนาการที่ช้า เกิดการฝังตัวได้ช้า ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก แต่ถ้าหากว่าได้รับการรักษาที่ถูกต้องจะทำให้สามารถมีบุตรได้แน่นอนครับ